ยังไงบ้าง
คือหนูอะเป็นมือที่สาม แล้วหนูก็คิดว่า เออ อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ดีนะ คือหนูไม่ต้องแบบ ไม่ต้องมีใครมาวุ่นวายหรืออะไรเงี้ย ตอนแรก
อืม
ค่ะ
แล้วอยู่มาแบบหนูก็พลาดท้อง
Club Friday. ร้อยแปดคำถามหัวใจ
ยังไงบ้าง
คือหนูอะเป็นมือที่สาม
ครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้หนูกำลังท้อง
ครับ
แปลว่า หนึ่ง เรารู้อยู่แล้วว่าเขามีครอบครัว
ใช่ค่ะรู้ตั้งแต่แรก
ครับ
ค่ะ
อืม ๆ ๆ
เขาให้เงื่อนไขอะไรไหมคะ ที่ทำให้หนูยอมไปเป็นมือที่สาม
อืม ก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรนะคะ
ค่ะ
แสดง แสดงว่านุ่นเองก็รู้สึกว่า ยังไงยังไงต้องยอมรับความเป็นบ้านสองให้ได้
ใช่ค่ะ
อืม
คือรัก คือ คือรักเขามากขนาดนั้นเลยเหรอครับ?
ตอนแรกก็ ก็ไม่ได้รักนะคะ ตอนแรกแบบเหมือนเป็นช่วงจังหวะที่เลิกกับแฟน
อืม
พอดี
อืม
ช่วงนั้นแล้วพี่เขาเข้ามา
ค่ะ ๆ
อืม ๆ ก็เลยแบบ เขาเข้ามาซัปพอร์ตใจเรา
ประมาณนั้นค่ะ
แล้ว ครับ ทำให้เรารู้สึกดี เราก็เลยแบบตกลง เขา เดี๋ยวก่อนนะ ตอนที่เราเข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ย คือเขา เขาบอกไหมว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว หรือว่ายังไงอะ?
อ่า เขาบอกแต่เหมือน บอกแต่ก็ไม่ได้บอก บอกหมด
ครับ
คน คนอยากมีแฟนเพิ่มมีไม่กี่สูตร ถ้าเขาบอกว่าเขารักเมียมากเนี่ย
ใช่
หนูจะยอมไปเป็นมือที่สามเหรอ ใช่ไหมคะ แต่ อะ ใดๆก็ตาม หนูก็ยอมอยู่ในความสัมพันธ์นี้นานแค่ไหนแล้วคะ
อืม
ประมาณสองปีกว่าแล้วค่ะ
สองปีกว่าแล้ว
ครับ
แล้วเขาแบ่งเวลายังไงอะคะ
ด
คือเราทำงานที่เดียวกัน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็
ภรรยาเขารู้แล้ว แล้วใช่ไหมครับเรื่องนี้?
เขารู้แค่ว่าคุยกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ก็คือภรรยาเขาก็รับรู้แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็เจอกับเขาทุกวัน
ๆครับ
ค่ะ
ตอนเย็นก็บางวันก็ไปกินข้าว ถ้าวันไหนเขาไม่ได้รีบกลับ
จ้ะเราก็เราก็ยอมรับเงื่อนไขนี้
ตรงนี้ตอนเย็น
เพราะว่าเขาก็ยังมีครอบครัวของเขาอยู่ด้วย แล้วเรา
ที่ต้องรับผิดชอบ
เอ่อ แล้วเราก็
ใช่ค่ะ
ไปเอาตัวเองไปแปะไว้กับเขาด้วย อา แล้วยังไงต่อครับ?
อืม
แล้วหนูก็คิดว่า เออ อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ดีนะ คือหนูไม่ต้องแบบ ไม่ต้องมีใครมาวุ่นวายหรืออะไรเงี้ย ตอนแรก
อืม
ค่ะ
แล้วอยู่มาแบบหนูก็พลาดท้อง แล้วซึ่งหนูก็ต้อง
ไม่อยากมีคนมาวุ่นวายในแง่ไหนคะ
อืม กำลังงงอยู่เหมือนกัน
เออ ไม่อยากมีคนมาวุ่นวายในแง่ไหน?
แปลว่าอะไร?
เดี๋ยวนะแบบ
อืม
คือหนูอยากอยู่คนเดียวไม่ได้อยากใช้ชีวิตแบบครอบครัวแล้ว เหมือนเราล้มเหลวกับครอบครัวมา
ก็คือไม่ได้อยากมีแฟนเป็นตัวเป็นตน อะไรเงี้ยเหรอ มีแบบ แบบแค่คนซัปพอร์ตใจก็พอ อะไรเงี้ยเหรอ?
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ แต่ดันไปเอาคนที่มีครอบครัวแล้วมาซัปพอร์ตใจ ใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
หนูก็ผิดตรงนี้
แล้วก็มาพบว่าตัวเองท้อง
เออ แล้วไงต่อ
ครับ
บอกเขาไหมคะ?
บอกค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเคลียร์กันไม่ลงตัว
ค
เขาว่ายังไงบ้าง?
อืม
ตอนแรกเขาก็เหมือนจะให้หนูไปเอาออก แต่หนูยืนยันที่หนูจะไม่เอาออก อืม ก็เลยยื่นไปให้เขาว่า พี่ก็รับผิดชอบแค่เรื่องลูกที่เราต้องคุยกัน
อืม ค่ะ
จ้ะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้ว
หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงใช่
คุณนุ่น ใช่ไม่ควรไปหวังพึ่งเขานะเพราะเขาไม่ใช่แค่เรายื่นไปแล้วเขาจะรับอะฮะนึกออกไหมฮะ
ค่ะ แล้วนุ่นสามารถดูแลลูกได้ด้วยตัวเองไหมคะ
คิดว่าได้นะคะ
ครับเพราะฉะนั้นปัญหาในวันนี้ก็คืออะไรครับ
แล้วเหมือนเขาก็จะแบบไม่ยอมจบอะไรเงี้ย หรือว่ามันอยู่ที่ตัวหนูใช่ไหมคะ
อืม อยู่ที่หนูค่ะ คนคนหนึ่งพอมีความสัมพันธ์กับหนู พอหนูบอกว่ามีลูกเท่านั้นอะ เขาพูดคำเดียวเลยว่าไปเอาออก
ใช่
เพราะเขากลัวว่าจะไปทำลายครอบครัวเขา
อืม
ใช่ค่ะ
แปลว่าเขาวางเราเป็นของแถมตั้งแต่ต้น คือ คือบางคนนะคะนุ่นพี่ก็เคยเห็นนะ เวลา เวลาที่แบบไปมีมือที่สามอะ แล้วไปให้ความหวังมือที่สาม เธอทนรอก่อนนะ เดี๋ยววันหนึ่งฉันจะกลับมาแต่อันเนี้ยพี่กลับไม่เห็นทรงนั้น
อืม
พี่กลับเห็นทรงว่านุ่นจงอยู่ในที่ของนุ่นนะ อย่าทำอะไรให้เขาเดือดร้อนนะ เพราะนั้นเวลาที่นุ่นบอกว่าหนูท้อง เขาเลยพูด
ใช่ค่ะ
ไวเท่าความคิดเลยว่าไปเอาออก เพราะเดี๋ยวหนูจะเริ่มทำให้เขาเดือดร้อนแล้ว
ใช่
เพราะนั้นวันนี้ต่อให้เราจะเดินหน้าต่อ หรือพอแล้วพี่พอละหนูหยุดหยุดละ เขายังมีครอบครัวของเขาอยู่แน่นอนค่ะ และเอาจริงๆเขาก็ไม่ได้รักหนูขนาดที่จะเสียสละอะไรเพื่อหนูเลยนะ ขนาดหนึ่งชีวิตที่เราสร้างมาด้วยกัน เขาสามารถสั่งฆ่าได้เลยอะไปเอาออกซะ เดี๋ยวเขาเดือดร้อน วันนี้หนูจะได้เห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้น ว่าคนที่หนูยอมอยู่ในความสัมพันธ์ต้องสองสามปีอะเขาวางหนูไว้แค่นี้ เพราะฉะนั้นนุ่นก็ต้องเดินหน้าในการเห็นคุณค่าของตัวเอง และเห็นคุณค่าของหัวใจลูกอะค่ะ ดู Club Friday จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday. ร้อยแปดคำถามหัวใจ